แต่ว่าความสามารถเดิมเรามันเอาตัวไม่รอดแล้วอะจริงๆ เพราะนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยีด้วยเราสามารถที่เอาชนะคนเก่งกว่าเราได้อะนอกจากเรื่องของคนนะ
ค่ะ อืม
เรื่องเทคโนโลยีผมว่าเป็นหัวใจเลยสำคัญตั้งแต่ระดับประเทศระดับองค์กรแล้วก็ระดับตัวเราเอง
ค่ะ
ทั้ง3เลเวลเลยนะ ระดับประเทศประเทศไทยเนี่ยเราต้องการบริษัทที่เป็น tech company เพื่อที่จะสร้างการเติบโตแบบ New S curve อะคือเติบโตหลาย
อืม ค่ะ
ๆ เท่าอะ
ค่ะ
เราจะเป็นอย่างนั้นได้เราต้องทำให้ประเทศไทยเราเป็นระบบนิเวศที่เราดึงคนเก่งทั่วโลก
ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่รู้ด้านเทคโนโลยีที่เมืองไทยไม่มีอ่ะ
อืม
บางทีเราชอบไปกลัวว่าเฮ้ยเขาจะมาแย่งงานเราหรือเปล่า
อืม
แต่เอาจริงๆนะเราไม่มีคนเรื่องนี้อยู่แล้วไงกลับมาสู่ในองค์กร เทคโนโลยีมันมีหลายระดับ ระดับแรกคือใช้เทคโนโลยีในการ transform องค์กร หรือว่าปรับเปลี่ยนสปีชีส์องค์กรเนี่ยพูดง่ายๆคือ
อืม อืม
สมมุติว่าเครือซีพีทำอาหาร ตอนนี้เครือก็ไปทำเรื่องของอาหารเป็นยาแล้ว
ค่ะ
คือกินอาหารแล้วสุขภาพดีเป็นยังไงทำเรื่องค้าปลีกอัจฉริยะแล้วมีระบบอัตโนมัติมี
อืม
AI เข้ามาใช่ปะแต่มันยังมีธุรกิจที่เป็น new technology เลยอะธุรกิจใหม่ๆเลยอะ
อืม ค่ะ
ที่ประเทศไทยอ่ะก็ต้องการธุรกิจไทยก็ต้องการ
อืม ค่ะ
ไม่งั้นเราจะกลายเป็นเหมือนกับอยู่ในยุค OEM รับจ้างผลิตสมัยก่อนซึ่งมันจะแข่งขันได้ยาก
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
กลับมาสู่เลเวลล่างสุดก็คือเรื่องของคนก็คือตัวเราเองระดับบุคคลเนี่ยเราเองต้อง
ค่ะ
up skill re skill แปลว่าความสามารถเดิมเรามันเอาตัวไม่รอดแล้วอะจริงๆเพราะนั้นเราต้องใช้เทคโนโลยีด้วยเพราะฉะนั้นเรามีเทคโนโลยีเราสามารถที่เอาชนะคนเก่งกว่าเราได้อะถ้าเขาไม่รู้จักใช้เทคโนโลยีแต่เขาเก่งกว่าเรานะเราชนะเขาชัวร์
จริงค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม